สวัสดีค่ะ ตอนนี้มีใครกำลังมองหาครีมบำรุงผิวกันใหม่อยู่หรือเปล่าคะ วันนี้พิมจะมารีวิว Product สองตัวนี้นะคะ จากออสเตรเลีย Re-birth แล้วก็ Lanocream ให้ฟัง ถ้าเกิดอยากทราบว่าพิมมีความเห็นยังไงครีมสองตัวนี้ก็ติดตามชมต่อได้เลยค่ะ สำหรับข้อมูลทั่วไปนะคะ ครีมสองตัวนี้ก็จะราคาพอเอ่อน่าจะใกล้เคียงกันนะคะ ไม่เกิน สามร้อย บาท แล้วก็เป็นครีมจากออสเตรเลียทั้งคู่ สำหรับ Re-birth เนี่ยจะเป็นครีม รกแกะนะคะ แล้วก็ Lanocream เนี่ยเขาจะเป็น คอลลาเจนครีม ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะช่วยเสริมคอลลาเจนภายใต้ผิวหนังให้เรานะคะ สำหรับกลิ่นเนี่ย ก็จะกลิ่นอ่อนๆหอมทั้งคู่นะคะ อันนี้จะกลิ่นออกคล้ายๆแป้งเด็กนิดๆ แต่ว่าดูสังเกตเนื้อนะคะ เนื้อจะเป็นเหมือนกับโลชั่นเลยคือไหล ไหลออกมาอย่างนี้เลยนะคะ ก่อนที่มันจะหกมา แล้วก็จะมีความมันกว่าค่อนข้างนิดหน่อย แต่สำหรับตัว Re-birth เนี่ยจะเป็นเนื้อครีมแบบที่เราคุ้นเคยกันในกระปุกใหม่นะคะ เพิ่งจะกระปุกสองละ แล้วก็กลิ่นก็หอมใช้ได้ ส่วนความเห็นส่วนตัวพิมนะคะสำหรับครีมสองตัวนี้ก็คือ อันนี้เนี่ยหลังจากที่ใช้มาแล้วหลายเดือนพิมใช้กระปุกแรกมาตั้งแต่ตอนเดือนมกราแล้วก็มาหมดตอนเดือนเมษาแล้วก็นี่กำลังจะขึ้นเดือนพฤษภาก็คือใช้เริ่มใช้กระปุกใหม่ก็ใช้ได้นานพอสมควรเพราะว่าขนาดบรรจุเท่ากันนะคะหนึ่งร้อย กรัมก็คือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนั่นเอง เอ่อเนื่องจากว่าราคามันไม่แพงเนี่ยมันก็ข้อดีก็คือทำให้เราสามารถทาได้เต็มที่เพราะว่าบางคนทีเราซื้อครีมราคาแพงมากเกินไปเนี่ยเราก็จะเขี่ยมา แตะนิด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 อะไรเงี้ยมันยังไม่ทันบำรุงจริงเลยแต่ถ้าเกิดเราใช้ราคาที่แบบว่าเราสามารถที่จะ afford ได้ ไม่มีไม่ไม่กระทบกระเทือนกระเป๋าตังค์เรามากนะเนี่ยเราก็จะทาแบบเต็มที่นะคะได้ผลเต็มที่ไป สำหรับความเห็นส่วนตัวก็คือว่าจะชอบอันนี้มากกว่านะคะ Re-birth เพราะว่าปกติเนี่ยตัวเองเป็นคนที่ผิวผสม ผิวผสมอันนี้เนี่ยพอหลังจากทาเสร็จแล้วนะคะแล้วก็รอทิ้งไว้สักพักเดียวประมาณครึ่งนาทีไม่ถึงนาทีอย่างเงี้ยมันก็จะซึมแล้วก็ไม่ค่อยเหนียวเลยไม่แทบจะไม่เหนียวเลยนะเลยแล้วพอออกไปข้างนอกพอเจอแดดแล้วเหงื่อออกเนี่ยมันก็จะเหงื่อคือจะซึมผ่านออกมาแล้วก็ครีมก็จะยังติดบนใบหน้าเราแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยเป็นของลาโนลาโนครีมเนี่ยจะมันค่อนข้างมันนะคะมันกันไปสำหรับผิวเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยย้ายมาเป็นว่า อันนี้ ทาทั่วใบหน้าแล้วก็ลงมาถึงลำคอตรงนี้นะคะสำหรับอันนี้เนี่ยพิมจะใช้ทาช่วง เอ่อช่วงเหนือหน้าอกตรงช่วงนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะให้ความชุ่มชื้นเพราะผิวร่างกายเราตรงส่วนนี้บางทีมันก็จะแห้งนะคะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยค่ะถ้าเกิดคิดว่าจะออกไปซื้อถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวผสมถึงผิวมันพิมก็จะแนะนำเป็นของ Re-birth แต่ถ้าเกิดเป็นคนผิวแห้งแห้งมากนะคะใช้เป็นตัวนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำอะไรอยากให้พิมเพิ่มเติมเสริมข้อมูลไหนก็เขียนเป็นคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะขอบคุณที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ